สวัสดีค่ะร้านพูนลูนยางแตกนะคะ วันนี้มาอัปเดตล้อมือสองอีกแล้วนะคะ รอบนี้ราคาหลักพันทั้งนั้นเลยนะคะหลักพันทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นล้อเวลเรนโซนะคะ ชุดนี้แล้วก็เป็น N5 นะคะ มี N5 มีเลนโซนะคะ หลักพันทั้งนั้นเลยค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูล้อค่ะ ชุดแรกนะคะเป็นแม็ก RE 30นะคะ ใส่รถกระบะ6รูนะคะ ยางประมาณนี้เลยนะคะ ยาง255 55 18นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ แม็ก RE 30ค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะ หรือว่ารถตัวสูงรถเตี้ยทำแขนนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 9,900 บาทเท่านั้นค่ะ 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ RE 30หลักพันค่ะ ต่อไปพามาดู TE 37เป็นงานหยอดแดงนะคะ มาพร้อมกับยาง Hero R11 ดูยางค่ะ ยางดอกหนาๆกันไปเลยค่ะ ราคาหลักพันเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะยางดอกหนาๆเลยค่ะ ราคาหลักพันเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กมีตำหนิ101วงนะคะ ชุดนี้นะคะ Hero R11 255 50 18 เป็น TE 37หยอดแดงนะคะ ราคาเพียง 9,500 บาทเท่านั้นค่ะ ชุดนี้นะคะ 9,500 นะคะ สภาพนี้นะคะ ราคาหลักพันเท่านั้นเองค่ะ ใส่รถกระบะ6รูตัวเตี้ยนะคะหรือว่ารถตัวสูงโหลดเตี้ยทำแคะนะคะ ชุดนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวพามาดูเวลค่ะ อันนี้เวล MI นะคะ MISR นะคะ งานมิ้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ล้อออฟลึกๆเลย ล้อไร้รอยนะคะ ไร้รอยไร้ตำหนิเลยนะคะ ล้อนะคะ มาพร้อมกับยางหน้า 245 45 18 ยางหลังเป็น 255 50 18 นะคะ ดอกยางประมาณนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 20 นะคะ ยางปี 20 เนาะชุดนี้นะคะ เวลออฟลึกๆเลยนะคะ MISR งานมิงนะคะ ชุดนี้จัดให้ราคาเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นค่ะ 11,900 บาทค่ะ ราคาสุดคุ้มนะคะ 11,900 บาทเท่านั้นค่ะ เวลได้ออฟลึกด้วย งานดีด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ 11,900 บาทนะคะ ใส่รถกระบะ6รูนะคะ รถกระบะ6รูนะคะ กว้าง 9.5 10.5 เนาะ ต่อไปมาจัด TE 37หยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะสำหรับรถโหลดเตี้ยเนาะชุดนี้นะคะ จัดให้ราคาสบายๆค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นนะคะ ชุดนี้นะคะล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ ราคานี้ 7,900 บาท ก็ได้ล้อไปใส่หล่อๆไปเลยนะคะ TE 37หยอดแดงได้งานหยอดแดงด้วยคลิปนี้นะคะ เป็นยางหน้า 235 45 18 ยางหลัง 275 40 18 นะคะ ยางไม่หนามากแล้วก็ไม่บางมากนะคะชุดนี้นะคะสำหรับรถ6รูนะคะรถโหลดเตี้ยนะคะ เดี๋ยวพามาดูดอกยางค่ะ พามาดูดอกยางค่ะ ยางหลังเป็นอาชิลิสนะคะ 275 40 นะคะ ยางหน้าเป็นโตโย 235 45 18 นะคะ นี่นะคะพาดูล้อค่ะสวยค่ะ รอยขอบนิดหน่อย เป็นรอยขอบนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งาน แต่ล้อสวยค่ะ ล้อสวยอยู่นะคะ สีเข้มๆกันไปเลย 7,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ 7,900 บาทเท่านั้นค่ะ ใครหานะคะ รีบจับจองเลยนะคะ ราคาสบายๆเท่านั้นเอง มีล้อเอามาเทิร์นได้ มีล้อมาเทิร์นเหลือ 4,000 กว่าบาทค่ะ ต่อไปมาดูเวลต่อค่ะ ใครหาเวล 5 รูสเปคไม่ล้นนะคะ เวลสเปคไม่ล้นนะคะ งาน N5RS ค่ะ N5 เลยนะคะ ได้งาน N5RS เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ N5RS เวลเงาๆเลย ล้อกว้างหน้ากว้าง 8.5 หลังกว้างแค่ 9.5 นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้นะคะ มาพร้อมกับยาง 235 50 18 นะคะ ปี 19 นะคะ ยางนะคะ ดูดอกยางค่ะ ดอกหนาๆนะคะ ยางดอกหนาๆ ใช้กันยาวๆเลยนะคะ ค่ะดูล้อค่ะ ยางดอกหนาๆ ใช้กันยาวๆนะคะ ชุดนี้ได้แม็กงาน N5 เลยนะคะ งาน N5 RS เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะ หรือว่ารถเก๋งนะคะ รถเก๋งก็เปลี่ยนไซส์ยางให้ได้นะคะ กว้าง 8.5 9.5 แล้วก็พวกล้อพวกรถ HRV นะคะ ใส่ได้นะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่ได้เนาะ ใครหานะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ราคาเบาๆค่ะ 12,900 บาทเท่านั้นค่ะ ได้แม็กงานด้วย สเปคไม่ล้นด้วยนะคะ ราคาเพียง 12,900 บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ ต่อไปสเปคไม่ล้นมีมาอีกแล้วค่ะ เวลอีกแล้วนะคะ เวลชุดนี้กว้าง 8.54 ลูกนะคะ อันนี้คือไม่ล้นเลย กว้าง 8.54 ลูกนะคะ มาพร้อมกับยางโตโย 235 50 18 นะคะ ล้อมีรอยขอบนะคะเดี๋ยวให้ดู ล้อมีรอยขอบนะ นี่นะคะมีรอยขอบนะคะ ล้อมีรอยขอบนะคะแต่ยางดอกหนาเลยยางปี18กับ19นะคะ อ๋อขออภัยค่ะยางปี18 4เส้นนะคะ235 50 18ล้อกว้าง 8.54 ลูกนะคะใส่รถเก๋งรถกระบะได้หมดนะคะแต่ถ้ารถเก๋งต้องเปลี่ยนยางนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนยางให้เนาะเนี่ยค่ะชุดนี้นะคะราคา เท่านี้เองหลักพัน 9,500 บาทค่ะ 9,500 บาทเท่านั้น เวลกว้าง 8.54 ลูกได้สเปคไม่ล้นนะคะราคาเบาๆ 9,500 บาทได้ทั้งล้อได้ทั้งยางเลยค่ะชุดนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวพามาดูล้อเลนโซ่ล้อเลนโซ่ ราคาสบายๆเหมือนเดิมนะคะ ล้อเลนโซ่นะคะ D1SF ค่ะ D1SF นะคะล้อเลนโซ่นะคะ5รูนะคะ5รู114กว้าง 9.5 10.5 นะคะ มาพร้อมกับยางสายถ่างกันเลย ได้ยางสายถ่างนะคะ เป็นยาง2 265 35 18ข้างหน้าข้างหลังเป็น315นะคะ315 35 10 30 18นะคะสายถ่างกันไปเลย หน้าเป็น265 35 18หลังเป็น2 315 30 18นะคะได้ล้อเลนโซ่ด้วยนะคะยางสายถ่างกันไปเลยพาดูดอกยาง ยางประมาณนี้เลยนะคะ ยางประมาณนี้เลยค่ะ ล้อก็มีรอยบ้างตามการใช้งานนะคะ แต่ได้ล้อเลนโซ่ค่ะชุดนี้นะคะได้ล้อเลนโซ่ D1SF เลย นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะใครหาสายห่างนะคะชุดนี้นะคะราคาเพียง 11,900 บาทเท่านั้นเองค่ะ ล้อเลนโซ่ราคาหมื่นต้นค่ะ 11,900 บาทเท่านั้นค่ะชุดนี้นะคะ ใส่รถกระบะ5รู114นะคะใครชอบนะคะสายถ่างนะคะได้ล้อแท้ด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะมาดูได้นะคะที่ร้านพูนลูนยางแตกนะคะล้อราคาหลักพันกันไปเลย มาดูได้นะคะที่ร้านนะคะล้อราคาจัดให้หลักพันเลยนะคะวันนี้มาอัปเดตล้อเข้าใหม่นะคะ หลักพันทุกชุดนะคะหลักพันทั้งนั้นเลยนะคะใครหาล้อราคาสบายๆนะคะไปวิ่งใช้งานกันได้เลยนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 0951199659 นะคะ หรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0951199659 นะคะ ร้านตั้งอยู่เลียบคลอง 3 ลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะคะ หรือว่าใครจะวิ่งมาดูของได้ที่ร้านนะคะ มาดูล้อได้ที่ร้านเลย ปักหมุดมาได้เลยค่ะ ร้านพูนลูนยางแตกนะคะ ขึ้น GPS เลยนะคะ วันนี้มาอัปเดตล้อมือสองให้ดูนะคะ ดูกันก่อน หรือว่าใครจะเอาล้อมาเทิร์นนะคะ ใครมีล้อมาเทิร์นก็คือวิ่งมาเทิร์นได้ที่ร้านเลย ล้อนะคะมาเทิร์นได้ที่หน้าร้านเลยนะคะ ราคาก็จะลดไปอีกจากในป้ายที่แจ้งนี้นะคะ ราคาจะลดไปอีกเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ